สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ ครีมบำรุงผิวถูกได้ดีของเภสัช Whitening Lotion นะคะ สูตรนี้นะคะผสมคอลลาเจนนะคะ แล้วก็มีสารกันแดดป้องกัน ยู วี นะคะ แล้วก็มีบำรุงหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน วิตามิน บี สาม นะคะ แล้วก็ Double ยู วี Filter นะคะ แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ครีมเภสัชตัวนี้นะคะ ก็จะให้กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อผิวค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไปนะคะ แล้วก็ร้านค้าทั่วประเทศเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อมาลองใช้กันได้นะคะ ในราคาเพียง สามสิบสอง บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวผลิตภัณฑ์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ